วีแมสจ๋ากับปีดบายที่เข้าวันนี้ครับปาดสามรางวัลรวดเลยการสไลด์ยังไงต้องจำมุ้งเต้นเหมือนเดิมคไม่ว่าจะแบบว่าเป็นงานประกาศรางวัลหรืออะไรก็มีมีชื่อเราก็ดีใจแล้วก็ยินดีมากๆคือไม่ได้ไม่ได้็กซ์เพคจริงๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่พี่ฟินบอกอะค่ะเห็นชื่อตัวเองตรงนั้นก็คือแบบโม้ภูมิใจมากๆเพราะว่าทุกคนเก่ง ก้าวสำคัญของการเลพื่อในแต่อาชีพของเราแล้วค่ะเปิดโตไวมากๆค่ะแล้วก็ก้าวกระโดดในทุกๆเรื่องเลยแล้วกดีค่ะมีอะไรอยากที่ฝากับที่แฟนที่จะซัพพอร์ตทุกเวลาไหมคะอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันในทุกวันทั้งกำลังใจทั้งทางบ้านทั้งเจอการ แล้วก็ทุกสกิลที่เราสามารถทำได้เลยให้แฟนๆมีความสุขกับผลงานของเราะอย่างวันนี้นะของเราสัน้าสนแดแดูจิ้มหังเราเป็นที่เป็นที่รักมากไมคันรู้สึหัวใจมากๆเลยมืนผลงานที่เราตั้งใจทำงานมาเอ่อ the whole year หรือ last year หรือ any way ก็คือแบบ รู้สึ้สึมากแต่ก็ยังไงหนูก็คงคงสิ่นเดิมแล้วคะต้องขอ กทบาทก็ค่อนข้างที่จะ้าทายพอสมควรค่ะพอยิ่งเข้าเข้าเวิร์กช็อปดึกก็รู้เลยว่า ตอนไหนเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในในการในการในแบบไหนบ้างโอ้ตรงนี้น่าจะต้องถามทางบริษัทค่ะเพราะว่าอันเนี้ยซีนัาแค่ทำทำหน้าที่แค่ส่งหลักฐานแล้วก็พูดคุยค่ะท้ายนิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ลงรายละเอียดดูเลยเพราะว่ามันค่อนข้างกระนสจิตใจของบริษัททั้งหมเลยอย่างอย่างเรื่องการเสรที่พี่สันต์เขาบอกว่าส่งเอมาดูแลเลยต้องมีที่ดูแลประกอใช่ไหมใช่ แล้วก็ทาประเทศเลยแล้วก็มีมีการเพิ่มคูนเรามีส e c u ิ i t y โเพิ่มคูณใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องเรื่องที่เราทําได้ก็คงเป็นเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็พาายายามค้นฟูให้ได้มากที่สุดคแต่ก็มันก็นใช้เวลานิดนึ่งแต้ก็เข้าใจในตัวเองของตัวเ เรื่องกองปลอดภัยครับเราเราเองตอนนี้เรกจากมีคนมาดูแลแล้วเราเราแพ่เราแระวังมากขึ้นหนอนูหนูหนูว่าหนูแพนิคเลยแหละแบบว่าหนูก็พยายามแบบไม่ไม่ไม่ออกจากบ้านแล้วก็ปิดทุกอย่างสบบก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นตอนนี้ยค่ะใช่แต่ก็ใช้ใช้วิตตกติพยายามพยายามมากแต่กาลังใจของเราคือรก็อยามาเจอแรงขันแบนใช่คือหนูอยา ส่งความสุขให้ทุกคนแหละแบบว่าไม่อยากให้ทุกคนมารับรู้ว่าหนูทุดยังไงหนูต้องจัดการกับตัวเองยังไงบ้างก็อยากให้เขามีแบบความรู้ว่าเขาเป็นห่วงหนูมากๆหรือก็ยอมรับว่าว่าว่าตัหนักพอสมควรค่ะหนูพยายามอยู่นะคะเอตอนนี้ได้ยืดใจเพื่อนยังไงบ้างได้ยืดใจพี่เขายังไงบ้าง กอค่ะใช่ถึงมันมีช่วงหนึ่งที่หนูอยู่ต่างประเทศบ่อยมากๆแล้วแบบไม่่อยได้เจอการก็จะส่งกำลังใจไปหาหแบบเอ๊เป็นไงบ้างวันนี้เราหนูก็จะเล่าื่วงวันหนึ่ง <ater> ของหนูให้ฟังเป็นแบบอะไรก็ยาวๆเลยแล้วก็ถามว่าแบบว่าเ,เป็นไงบ้างอะไรุวกนี้กันไหมอายุโอเคก็จะถามเรื่อยๆถาะว่าแบบสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงไมันก็ส่งกำลังใจให้กันตลอดเพราะว่เรา เพะแบเป็นเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ก็คุยกันตลอดใหยกันัใจกันว่าแบบยูทำได้ใส่ติ้งนะอะไรเงี้ยแอดมีของหวานหรือเปล่าอะไรนะคะแอดมีของหวานแต่มีขอานหรือเปล่าไม่ใี่คนไม่อยห้ามนูสมลไม่เคยห้า หนูจะแบบหา new hairstyle new look any way คือจะมาแบบเอ๊ะไม่ค่ดไม่ค่าถึงว่าจะเป็นแบบนี้ใช่หนูจะชอบหาอะไรใหม่ตลอดเลยค่ะลองลุกใหม่ใหม่ลุคนี้ดูสวยแพงแบบโลหะสนาแบบร้าวลยจริงเหรอคะคุณค่ะเลือกมีส่วนเลือกอะไรไหมถ้ะดาบหรือซุปเปอร์เไม่เล้กันเนาะโอ้ดีไหมอ๋อจริงๆพี่สบายดีใช่ให้เลือกว่าแบบ ใส่ชุดอะไรดีเราเราก็จะมีการฟิตติ้งก่อนแล้วก็โอเคพี่ว่ามันจะมีสลับก right? ันบู่นที่ท่านอะไรที่ว่าหนูทำได้ดีกว่าก็จะก็จะบอกกันน่้บอกกับน้อง ก็จะตั้งใจคันบ้านกับบทแล้วก็เข้าถึงคาแรคเตอร์แล้วก็ปีหน้าเจอกันค่ะโอเคครับ